สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูปุณค่ะ วันนี้คุณครูปุณจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกิจกรรมการพูดเล่าเรื่อง แต่ครูปุณจะเน้นในเรื่องการพูดเล่าเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆ มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพบกิจกรรมครูปุณมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมครูปุณเลยค่ะ เจลค่ะ เจลค่ะ มาล้างเจลป้องกันโควิดด้วยกัน แมสค่ะ แมสค่ะ ใส่แมสกันป้องกันน้ำลายกระเด็น บ้านค่ะ บ้านค่ะ อยู่บ้านกันหยุดเชื้อโควิดกระจาย ลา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  ลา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  มามามาป้องกันโควิดด้วยกัน เจลค่ะ เจลค่ะ มาล้างเจลป้องกันโควิดด้วยกัน แมสค่ะ แมสค่ะ ใส่แมสกันป้องกันน้ำลายกระเด็น บ้านค่ะ บ้านค่ะ อยู่บ้านกันป้องกันโควิดกระจาย ลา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  ลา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  มามามาป้องกันโควิดด้วยกัน Social distancing Social distancing อยู่ใกล้กันห่างกันได้แค่สองเมตร ลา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  ลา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  มามามาป้องกันโควิดด้วยกัน เด็กๆคะ เพลงของครูปุณได้จบไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้ เรื่องของครูปุณที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด เด็กๆ บางคนอาจจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ครูปุณจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิธีป้องกันโรคไวรัสโควิดนั่นเอง หรือที่เด็กๆเรียกกันง่ายๆว่าโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆคะ เมื่อกี้เพลงของครูปุณได้กล่าวถึงอะไรบ้างนะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีเจล ไว้สำหรับอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ ล้างมือนั่นเอง ล้างมือบ่อยๆ มือเราจะได้สะอาดนะคะ อย่างที่สองที่ครูปุณพูดไป อะไรนะ ถูกต้องค่ะ แมสนั่นเอง เราสวมแมสทุกครั้งเวลาเราออกนอกบ้านนะคะเด็กๆ แต่ครูปุณขอฝากไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าไม่จำเป็นเด็กๆไม่ควรออกไปนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะ ในเนื้อเพลงของครูปุณนะคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือบ้านนั่นเอง ก็หมายความว่าให้ทุกคนหยุดอยู่บ้าน เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ แล้วก็มีอีกค่ะ โซเชียลทางสังคมนะคะ ก็คือระยะห่างกันนั่นเอง social distancing นะคะ ห่างกันกี่เมตรนะ เป็นอย่างน้อยเด็กๆทราบไหมคะ ถูกต้องค่ะ สองเมตรนั่นเอง เด็กๆเก่งมาก เอาละค่ะ เด็กๆคะครูปุณขอฝากนะคะ เรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคนเลยตอนนี้ก็คือเราจะต้องป้องกันตัวเองอันดับแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ได้ที่สมาชิกในบ้านของเด็กๆคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือตัวของเด็กๆเอง วิธีป้องกันที่ดีที่สุดเราจะต้อง save ตัวเองนะคะเด็กๆ อันดับแรกเลยล้างมือบ่อยๆ ไม่ว่าจะล้างเจลหรือล้างน้ำเปล่าน้ำสบู่ก็ได้นะคะ แต่ครูปุณขอ เตือนนิดนึงผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดมือของใช้ส่วนตัว เราจะต้องใช้เป็นของตัวเองเท่านั้นนะคะเด็กๆคะอันดับแรกเลยผ้าเช็ดมือจะต้องเป็นส่วนตัวของสมาชิกทุกคนภายในบ้านนะคะ แล้วก็ล้างมือเสร็จปุ๊บ เราจะต้องถ้ามีความจำเป็นออกนอกบ้านนะคะ เด็กๆจะต้องสวมแมสทุกครั้งค่ะอย่าลืมทุกครั้งเลย แล้วก็ เออเวลาเราไปอาจจะไปซื้อของอาจจะมีความจำเป็นต้องไปตลาดหรือไปธุระกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆจะต้องเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะ อย่างน้อย สองเมตรค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเมื่อกี้ที่ครูปุณเล่าเรื่องให้เด็กๆฟังก็คืออ่าวิธีปฏิบัติป้องกันโรคโควิดนะคะ ทีนี้ ครูปุณขอฝากเด็กๆอย่าลืมนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันปฏิบัติตามให้ถูกต้องด้วยเพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กๆ แล้วก็เพื่อคนที่เรารักนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เรื่องเล่าเรื่องที่หนึ่งของครูปุณจบไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวเด็กๆ แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนด้วยนะคะ คราวนี้ ตอนนี้ครูปุณกำลังอยู่ในห้องเรียนของเราค่ะ เรื่องเล่าเรื่องที่สองที่ครูปุณจะเล่าต่อไปนี้ครูปุณจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับห้องเรียนของเรานั่นเอง เด็กๆคะถ้าสมมุติว่าเราเปิดเรียนได้เรามาเจอกัน เรามาอยู่ในห้องเรียน เราก็จะเจอคุณครู เจอเพื่อนๆ เจอทุกคนเลย เด็กๆคะภายในห้องเรียนของเราก็จะมีอ่ะ กระดานซึ่งเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆคะ นอกจากนั้นในห้องเรียนของเด็กๆก็จะมี ป้าย หนูมาโรงเรียนค่ะ ก็คือเด็กๆดูนะคะ จะมีชื่อของเด็กๆทุกคนภายในห้องเรียนนั้นๆนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเอง สัญลักษณ์ประจำตัว พอเด็กๆเข้ามาในห้องเรียนนะคะ เด็กๆก็ หยิบที่เสียบมาเสียบตรงสัญลักษณ์ของเด็กๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า เด็กๆได้มาเรียนแล้วในวันนี้นั่นเอง ลักษณะนี้นะคะ เด็กๆดูสังเกตดูนะคะ มีสีสันสวยงามมากเลยเด็กๆ สีอะไรมั่งคะเนี่ย สีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า เด็กๆดูภาพรวมนะคะ รูปทรงแผ่นป้ายสัญลักษณ์นี้ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมด้วยล่ะค่ะ แต่ที่สำคัญเวลาเด็กๆเข้ามาในห้องเรียนนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเสียบให้ตรงสัญลักษณ์ของตัวเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ ครูปุ่นได้เล่าเรื่องไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ครูปุ่นเล่าเรื่องไปสองเรื่องค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เรื่องเล่าของครูปุ่นเรื่องที่หนึ่งคือ ใครจะช่วยครูปุ่นตอบนะ ใช่แล้วค่ะ เรื่อง วิธีป้องกันหรือวิธีปฏิบัติตัว เพื่อให้เด็กๆปลอดภัยจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง เด็กๆอย่าลืมนะคะ ปฏิบัติตามด้วยเพื่อสุขภาพของเด็กๆ แล้วก็เพื่อคนที่เรารักนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องเล่าเรื่องที่สองของครูปุณคือ ใครจำได้บ้างนะ ช่วยครูปุณตอบด้วยนะคะ เรื่องเล่าของครูปุณวันนี้ เรื่องเล่าเรื่องที่สองก็คือ เรื่องเล่าภายในห้องเรียนของเรานั่นเอง เด็กๆได้รู้จัก หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้ภายในห้องเรียนของเรา ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดการเรียนรู้ มีสัญลักษณ์การมาโรงเรียน มีมุมหนังสือ มุมของเล่น แล้วก็จะมีกระดานที่อยู่หน้าชั้นเรียนของเด็กๆ แล้วก็ยังมีล็อกเกอร์ไว้เก็บของใช้ส่วนตัวของเด็กๆ ที่จะอยู่หลังห้องเรียนของเรานั่นเอง เด็กๆอย่าลืมนะคะ แต่ วันนี้ ครูปุณว่าถ้าเรามีโอกาสนะคะ ถ้าเราเปิดเรียนได้ เราจะมาเจอกัน แล้วเด็กๆก็จะเจอเพื่อนๆ เจอคุณครู คุณครูก็จะได้แนะนำวิธีการปฏิบัติตัวในการมามาเรียนกับเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวิธีการเล่นวิธีการร่วมกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆนั่นเอง แต่ครูปุณคิดถึงเด็กๆแล้วล่ะค่ะ อยากให้เด็กๆมาโรงเรียนไวๆ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้อง save ตัวเองก่อนนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ครูปุณฝากการบ้านนะคะ เด็กๆฟังครูปุณเล่าเรื่องไปแล้ว คราวนี้ครูปุณอยากฟังเด็กๆเล่าเรื่องบ้างค่ะ ฟังนะคะ ครูปุณจะให้เด็กๆเล่าเรื่องสิ่งที่เด็กๆสนใจ คนละหนึ่งเรื่องนะคะ เด็กๆคะเราทุกคนเลย เรื่องอะไรก็ได้ค่ะที่เด็กๆชอบ อาจจะเป็นเรื่องที่เด็กๆทานข้าว ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน หรือเด็กๆไปเที่ยว หรือไปว่าเด็กๆชอบของเล่นหรือเล่นอะไรต่างๆก็ได้ค่ะ ที่เด็กๆชอบหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็รบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิป แล้วก็ส่งคืนคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ